สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องน้องคำคูณ Channel อีกแล้วนะคะ อุ้ยดูอ่ะเหมือนเขารู้เห็นเรามา อุ้ยอ้วนมาก คำคูณ คำคูณ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนแล้ว อ้วนมากเลยค่ะ ทุกคนน้องคำคูณอ้วนมากเลย วันนี้พ่อควานติดภารกิจไปตัดอ้อยให้น้องคำคูณนะคะ ก็เลยแม่ก็เลยต้องมาถ่ายคนเดียว ถ่ายคนเดียวก็จะเป็นภาพแค่เห็นน้อง ยืนเฉยๆเดินกินหญ้าเฉยๆนะคะ มาแม่อ้อยมาให้มา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว โอ้ยได้กินแล้วไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจเลย เป็นเสียงของแม่ควานน้องจะไม่ค่อยสนใจ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะกันแล้วนี่นี่นี่ นี่แล้วแม่ให้เร็ว ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะย่อสวย ย่อสวยๆค่ะ ย่อสวยๆ มาดูกันว่าวันนี้แม่ควานจะทำให้น้องสวัสดีค่ะได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะย่อสวยๆเร็ว ย่อสวัสดีค่ะย่อ สวัสดีค่ะย่อก่อน ย่อสวยๆน่ะ ย่อขาลูกย่อขา ไม่เอาไม่บีบแบบนั้น โอ้ยสับสน โอ้ยสับสน เห็นอ้อยแล้วสับสนนะคะ ไม่ใช่ขาด้วยค่ะลูก ขานี่ย่อย่ออุ้ยหนูสับสนค่ะแม่ตอนนี้เนี่ยขาเนี่ยเร็ว เนี่ยด้วยเร็วย่อเร็ว ย่อขาด้วย ย่อไม่เอาสับสน เห็นอ้อยแล้วสับสน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขาด้วยลูกขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ให้กินหรอกเนี่ย ไม่ให้กินหรอกถ้าหนูไม่ย่อขาด้วย เร็ว อุ้ยทำเต็มที่นะคะ น้องก็พยายามทำเต็มที่ อุ้ยแม่จะใจร้ายบอหนูทำขนาดนี้แล้วเนาะ แม่จะใจร้ายได้ลงคอเหรออ่ะแม่ให้ก็ได้ แม่ไม่ใจร้ายหรอกนะ น่ะ โอ้ยเสียงเคี้ยวแบบดังกุบ พ่อไปไหนล่ะ หืม พ่อเขารีบไปตัดอ้อยบอก พ่อเขารีบไปตัดอ้อยนะคะ พ่อไปตัดอ้อยให้หนูอยู่ วันนี้ก็ให้แม่แม่ FC ชม ภาพน้องยืนกินอ้อยธรรมดาธรรมดา ธรรมดาแต่ว่าน่ารักใช่ไหมลูก ธรรมดาแต่น่ารักเนาะ น่ารักที่สุดแล้ว น่ารักกับแม่ที่สุดแล้ว นะคะ นี่นะคะก็จะมีต้นสับปะรด ต้นอ้อยนะคะ มีอ้อยให้น้องกิน ตาถลนเลย นี่นะคะ ทางนู้นก็แฉะนะคะ แฉะ แฉะ แต่ก็แฉะไม่มาก นะคะ หรือหาอะไรลูก เดี๋ยวเขาจะรื้อหาต้น โอ้ รื้อหาอ้อย ฉลาดเนาะ รื้อหาอ้อย ชอบของหวานเนี่ยนะคะ ดูนะคะ เขารื้อหาอ้อยนะคะทุกคน รื้อหาอ้อย อ้อยเลย เก่งเก่ง ช้างเขาเป็นสัตว์แสนรู้นะคะเขาฉลาด โอ้ย ดูท่ากิน ดูท่ากิน ขาหลังนะจ๊ะ ไขว่ห้างจ้า ไขว่ห้างเบาๆจ้า ไขว่ห้างเบาๆจ้าแม่ ท่ากินแบบชิลมาก จะชิลไปไหนลูก หืม โอ้ ไขว่ห้างกินเลย ชิลเกินไปเปล่า ชิลเกินไปไหมลูกสาว ตอนนี้กำลังควานหาต้นอ้อยอยู่นะคะ โอ้โห โอ้โห นี่ ต้องไขว่ห้างกินค่ะ โอ้โห ดูพุงกางมากเลย ดูอะ พุงน้องกางมากๆ กินอิ่มเนาะ นี่นะคะ น้องกินอิ่ม น้องพุงกาง น้องตัวอ้วน นะคะ แล้วแม่ก็พามาดูน้องยืนกินหญ้าธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาแต่แสนพิเศษ ธรรมดาแต่ว่าน่ารักนะคะ อุ้ยทำไมมันมืดอ่ะ นะคะ นี่นะคะ อุ้ยมันมืดค่ะทุกคนค่ะ มันมืดมากๆ เดี๋ยวดีๆมันก็มืดแบตเตอรี่อ่อนหรือเปล่า น่าจะแบตเตอรี่อ่อน นู่นตัวนู้นอยู่ตรงนู้น ตัวไหนเอ่ยนะ แม่โดะ น่าจะเป็นแม่โดะนะคะ อยู่ตรงนี้ แม่โดะ เชือกสีแดง น่าจะเป็นแม่โดะอยู่ตรงนู้น ก็รอพ่อควานเหมือนกัน พ่อควานยังไปตัดอ้อยด้วยกันกับพี่กับพ่อน้องคำคูณนะคะ พี่คำคูณสวัสดีค่ะก่อนแล้วบ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบายก่อนสนใจแม่หน่อย ได้ของกินแล้วไม่ค่อยได้สนใจใครนะคะอุ้ยอุ้ยโชว์อุ้ยกินต้นกล้วยโชว์นะคะ อุ้ยอร่อยโอ้ยดูลิ้นโอ้กินโชว์นี่กินโชว์เลยนี่ นี่ คำใหญ่เลย ตุ๊บ ขาย <laughs> มันใหญ่เกินไป <laughs> ใหญ่เกินไปนะคะน้องก็เลยขายออกหนูก็อย่ากินคำใหญ่วะลูก นั่นหนูก็เหยียบออกอีก พอเขาก็จะรู้เนาะว่าถ้ามันคำใหญ่เขาก็จะทำให้มันชิ้นเล็กๆลง เขาก็จะฉลาดนะคะ แสนรู้ บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วลูกเร็ว คำคูณ บ๊ายบายก่อน ไป ก็ วันนี้มาในคลิปสั้นๆอีกแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรา ได้นะคะ คอมเมนต์มาให้กำลังใจพวกเราได้เลย ติดตามชมพวกเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่ช่องน้องคำคูณ Channel นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายไม่สนใจนะคะตอนนี้ได้กินแล้วก็ไม่สนใจ